Two minutes.
สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กับช่อง Fa Love Travel เช่นเคยนะคะก็ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ประเทศ Vietnam ค่ะ อยู่ที่เมืองฮานอยกำลังจะนั่งรถบัสสาย แปดสิบหก เข้าเมืองนะคะ
ปอเปี๊ยะ Vietnam จบนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปกินอะไรเดียวนึกก่อน แต่จะพาไปตะลุยกิน อาหารขึ้นชื่อของ Vietnam นะคะ แบบมา Vietnam มาฮานอยแล้วต้องกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปทุกร้านที่ฟ้าเคยไปนะ ที่ฟ้าเคยแบบเคยมาแล้วแล้วฟ้าก็แบบโอ้โหมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ทุกคนก็รอเวลานะคะ รอแค่เวลารถไฟมา ฟ้าว่านะรถไฟมาเสร็จแล้วทุกคนก็กลับหมดเลย ไม่มีใครอยู่ต่อนะคะ ตอนนี้คนแน่นมาก มาแล้วค่ะมาแล้ว
Hai. Mana? Hai.
ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ข้างบนนี้ เป็นร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟร้านอาหาร เดี๋ยวฟ้าจะพาเพื่อนๆไปกินเฝอนะคะ แต่ฟ้าไม่รู้ว่าปิดหรือยังร้านที่ฟ้าชอบอ่ะ มันเปิดเป็นช่วงช่วงนะฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้วันเสาร์มันจะเปิดทั้งวันไหมร้านนี้อร่อยมาก เป็นเฝอที่แบบ กินเราลองว้าวเลยอ่ะกินพอกินแล้วอร่อยฟ้าจะจำนะจะจำเป็นร้านๆไปเลยอะว่าร้านไหนอร่อยแล้วแบบเออมาแล้วต้องมากินอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ปิดหรือยัง เอ้ยไม่ใช่สิแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดหรือยัง เอ๊ยยังไม่ปิดเปิดค่ะ นี่เฝอร้านนี้อร่อยมากคุณผู้ชม โอเคฟ้าจะกินฟ้ากินเฝอ นี่ เป็นร้านโลโก้ธรรมดานะคะแต่อร่อยมาก
เนี่ยค่ะ จริงๆ ตรงนี้มันเปิดเป็นเวลานะมันเปิดช่วงเช้ากับช่วงเย็น แล้วฟ้ารีบดูรถไฟเสร็จฟ้ารีบมาที่นี่เลย ฟ้ากลัวมันปิด แต่วันนี้ฟ้าว่าน่าจะเปิดทั้งวัน อร่อย
Sorry.
เดินไปหยิบ
ใส่พริกไทยอร่อยมาก เป็นเนื้อนะคะ
ห้าสิบห้าเค ค่ะจานนี้ เป็นเฝอเนื้อค่ะ อร่อย อร่อยเส้นนุ่ม นิ่ม นุ่ม
วันนี้ฟ้าท้องแตกแน่เลย กินทั้งวัน กินทั้งวันแน่เลยอ่ะ อืม คุณผู้ชมดู เนื้อคนนุ่มมาก อร่อย
ขายก่อน
เพื่อนๆลองช่วยคอมเมนต์นะคะว่ามา
Yeah.
Vietnam ชอบกินอะไรมากที่สุดนะเมนูที่ชอบในฮานอยนะคะ
Yeah.
อืม
And it's like, but also how like I know for one for me, for example, so we're meant to do like a landscape making class and we at like four o'clock, but that's like three days, so it's like three day hours at four. But then I was like, oh, we'll push it back to five, which is like not so you get more free time and things like that. Yeah. It is it is good. It came back quicker, more time activities and things like that.
หมดแล้วค่ะ finish อ่าอันนี้ร้านดังนะคะอยู่ตรงย่านตึกไอ้นี่เลยนะตึก coffee ค่ะ ร้านดังนะคะต่างชาติมากินเยอะด้านในก็มีที่ให้นั่งด้วยนะ นี่ เขามีที่ให้นั่งข้างใน ฟ้าสั่งแค่บันหมี่ เดี๋ยวฟ้าไปหา coffee กิน
Yeah.
หรืออะไร something like that
I got at one point two. Okay. Oh, I thought you said one.
โอเค ฟ้านั่งร้านกาแฟเลยแล้วกัน นี่มันไอ้บันหมี่มาแล้วนะคะ นี่ คุณผู้ชม หวานเหมือนเห็ดค่ะ อืมเขาทำเห็ดอร่อย ขนมปังก็อร่อย อืม อร่อย โอ้ กัดปากตัวเอง อ่า หน่อยก็เจ็บ โอ๊ยกัดปากตัวเอง มันมีซอสอยู่ข้างในอ่ะอร่อยมากค่ะ ขนมปังอร่อย เห็ดก็อร่อยซอสก็อร่อย วันนี้ท้องไม่แตกตายให้มันรู้ไป ให้มันรู้ไปเลย Vanilla and chocolate.
Vanilla and chocolate ten minutes.
โอเค
Hết ngâm rồi, chocolate.
Thank you. ได้มาแล้วค่ะคิงโรตีนะคะ วันนี้วานิลาเขาไม่ได้ทำนะเขาทำแต่ช็อกโกแลต ก็เลยได้ช็อกโกแลตมาอันนึงนะคะ ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลต หนึ่งแสนดองนะคะร้อยสี่สิบบาทเมื่อกี้เอา เอาหนึ่งแสนห้าหมื่นดองเลยนะเมื่อกี้ แต่ก็นั่งหน่อยค่ะ อุดหนุนเขา มาเดี๋ยวเรามาลองชิมคิงโรตีกันค่ะ Oh my god hot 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 ร้อน เนี่ยของเรา กินอย่างนี้แล้วใครจะเลี้ยงฟ้าไหวไหมเนี่ย เขาจะมีไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยนะคะ อืม อร่อย อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆคิงโรตี อยู่อยู่ตรงอี้เตียนเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมมาฮานอยลองกินดูหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ อืม ช็อกโกแลตหก อันเนี้ยอันเนี้ยคืออร่อยมาก
Ngon này.
อร่อยมาก มันเป็นไข่
Cháu một sườn chả trứng nhé.
มันเป็นเส้นๆนะ ใส่ผงใส่อะไร อร่อย หมูเนี่ยเขาไม่รู้หมักยังไงนะ มันอร่อยมาก อืม มีน้ำซุปด้วยนะคะ นี่ น้ำซุปเขาออกเปรี้ยวอย่างเดียวเลย เปรี้ยวน้ำส้มสายชู อืม ข้าวเขา อืม อร่อย อร่อยจนฟ้าจำได้อะ ฟ้ามาโควิด ฟ้าคิดว่าจะเจ๊งไปแล้วนะคะ ยังไม่เจ๊งนะ แสดงว่าอร่อยจริง นี่ค่ะไข่ อืม ไข่เนี่ยเขามีเป็นเห็ดนะคะ เห็ดวุ้นเส้นหมู แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็เอาไป ไปสับรวมกันค่ะ ไปผัดรวมกัน จากนั้นก็เอามานึ่งให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ย ให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัด หมูเนี่ยค่ะไม่รู้เขาหมักยังไงนะ เขาหมักได้อร่อยมาก มะละกอยำ ก็อร่อย อืม เอาลองราดน้ำจิ้มดู อืม คุณผู้ชม อืม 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 อร่อยมาก คุณผู้ชมมา ฮานอยอย่าลืม หาข้าวแบบนี้ทานนะคะ ฟ้าว่ามันคล้ายๆข้าวหมัก แล้วก็มีเครื่องเคียงอยู่รอบๆ เขาว่ามันดังที่สุดเลยนะคะ ใน ในเมือง โฮจิมินห์ เป็นอาหารของภาคใต้ Vietnam แต่ฟ้าได้มากินที่ฮานอยตอนเหนือ ฟ้าก็แบบ อื้อหือ จำขึ้นใจเลยว่าเขาจะมา อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่ง ที่ดัง ย่างนะ หมูย่างแล้วก็อยู่ในน้ำ น้ำ น้ำซอสเขาเนี่ยแหละค่ะ มันๆออยๆอย่างนี้นะ แล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็กินกับผัก เขาจะกินแบบนี้นะ ก็คือใช้ขนมจีนนะคะ จุ่มลง จุ่มลงไปในน้ำซุปเนี่ยนะ ในบุ๋นจ๋าเนี่ยนะ แล้วก็ ก็คือ ตามด้วยผัก อร่อย บุ๋นจ๋านี่เป็นเมนูที่ ยอดฮิตใน Vietnam นะคะ อืมหมูย่างอร่อยมาก อืม เขาย่างก่อนหมักก่อนแล้วก็เอามา เอามาใส่ อร่อย อืม เมนูนี้แนะนำค่ะ มาฮานอยต้องกินหน่อยนะ เป็นอาหารขึ้นชื่อเขาเลยล่ะ อืมไม่ออก นี่นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ จากนั้นก็ให้หยิบขึ้นมา อ่ะ อืม แล้วก็ ตามด้วยหมู หมูเขาหมักอร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยมาก ร้านนี้อร่อย อืม อืม เริ่มเลี่ยนแล้วหวาน คุณผู้ชมฟ้าว่าฟ้าจะกลับเข้าโรงแรมก่อนนะ ฟ้าเหนื่อยมากเลยอ่ะฟ้าไม่ไหวแล้วอ่ะ แบตก็จะหมดด้วยเมื่อกี้อัดไปตั้งเยอะมันก็ เหมือนมันปิดกล้องไม่ได้เพราะว่าแบตมันจะหมดค่ะ ภาพมันก็เลยตัดไปแล้วดูท้องฟ้าเราเนี่ย อันนี้ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะไม่ไหวแล้วนะฟ้าขอกลับไป ไปถ่ายท้องที่โรงแรมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้กลับมาเดินใหม่ นี่โรงแรมที่ฟ้าพักนะคะ Hi. Hello. นี่ฟ้านอนห้องรวม ไม่ค่อยมีตังค์คุณผู้ชม Hi.
Christine. What's your name?
อ๋อ I'm Farida. ตอนที่มาครั้งแรกฟ้ามาร้านเนี้ย ร้านนี้จะเป็นผู้ชายเต้น Boy boy dancing right? Yeah, I know, I remember. ร้านผู้ชายเต้นร้านเนี้ยฟ้าจำได้ แล้วก็ฟ้าก็มาเต้นอยู่ร้านนี้ แน่นแล้วแน่นแล้ว วุ่นวายเลยนะคะนี่ แล้วก็ที่นี่แหละ หนึ่งพันเก้าร้อยฟ้าก็มาที่นี่ ก็ <laughs> ไอ้แบบไอ้เหี้ย
Đặt sâu thế em ơi.
One people. Classy menu. Yeah.
This this one how much?
Barbecue.
Uh, barbecue.
Yeah.
How much?
Uh, one people, two people.
One people.
Uh, one people, two hundred fifty. Two fifty.
ที่อะไรเป็น
One people, two hundred. Okay. Yeah, meat, pork, chicken, everything. Yeah, check.
แข็งแรงมาก กินอีกแล้ว บาร์บีคิวค่ะ หรือหมูกระทะ Vietnam นะคะ สตรองมาก เออออกไปหมดแล้ว แล้วก็กินอีกรอบหนึ่ง กินนี่เสร็จบอกลาเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮายาง <laughs> เอ๊ะมาแล้วก็ไปยืนมองหน้า โน <laughs> พวกเด็กเขาจะจะงงว่าเราอะคุยกับใครนะคะเหมือนคนบ้าคุยคนเดียว ดูคนแน่นมากนะคะ อยู่ตรงใจกลางเซน center เลยนะคะไฟนั่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วนู้นก็คนก็จะไปออกันอยู่ตรงนู้นนี่ก็จะมีข้าวโพ หมูหมักผักต่างๆนะคะ มาการีน <laughs> เน่วิธีทำเหรอ Xin chào. Xin chào. I can xin chào cảm ơn. Xin chào, cảm ơn. Tạm biệt. Rất ngon, อย่างอนงอนงอน <laughs> งอนแปลว่าอร่อย And ติ๋งติ๋งเตียน Tính tiền. ติ๋งเตียนแปลว่าคิดตังค์ Tạm biệt bye bye. Bye bye. <laughs> เอ๊ะ หมูหมัก อันนี้เนื้อ Anh ơi lấy นี่แหละค่ะหมูกระทะ Vietnam บาร์บีคิว กระทะห่อฟอยล์ไอ้ที่หมักหมักแล้วมันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ มันคล้ายๆรสชาติพริกแกงอ่ะพริกแกงบ้านเราอ่ะ ส่วนน้ำจิ้มนี้ก็ไม่มีอะไร พริกน้ำปลา เกลือ มะนาว ร้อนไอ้น้ำพริกแกงเขาอะ กระเด็นเปาะหมดเลย งั้นฟ้าลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอ อี พี ฮา ฮายางลูปนะ ตอนเหนือของ Vietnam บ๊ายบายค่ะ